สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็ง vip เช้าบ่าย วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะก่อนคำนวณนะคะ ใจจะพาไปดูวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะพี่น้องค่ะ เข้าหรือเปล่านะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะพี่น้องค่ะ วิวน้อยนะคะ แต่ว่า เลขมาเน้นๆนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้กันหรือเปล่านะคะ มาคู่ตัวเด่นเลยนะคะ รอบรอบเช้าบนใจให้บุเด่นหกและสี่รอบบ่ายให้แปดและเจ็ดนะคะ รอบเช้าบนมาแปด หก สองล่างหก สี่นะคะหกมา สองเด้งทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องแล้วก็ล่างมาเต็มๆนะคะ คู่ตัวเด่นด้วยหก สี่นะคะ แต่ว่า รอบบ่ายจะให้แปดและเจ็ดไม่มานะคะ บนมาหก สาม สอง ล่างศูนย์ สองนะคะพี่น้องหลุดนะคะ รอบบ่ายรอบเช้าไม่หลุดนะคะ มาต่อค่ะวันที่ยี่สิบ เจ็ดนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเด่นรอบเช้าอยู่ที่ แปดและสองนะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะแปด สอง แปด สาม แปด ห้านะคะ แปด หก แปด สี่ แปด หนึ่ง สองนะคะพี่น้องสอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง ห้านะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ สามและแปดนะคะวันนี้แปดซ้ำนะคะพี่น้อง สามนะคะสาม แปด สาม ศูนย์ สาม หก สาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ดค่ะ แปดนะคะพี่น้องแปด แปด แปดสาม แปดหก แปดสอง แปดหนึ่ง แล้วก็แปดศูนย์นะคะพี่น้องคะ ยุงบินว่อนเลยนะคะพี่น้องยุงยุงเยอะนะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ แปดสอง สามแปดวันนี้ใจขออนุญาตจับเพิ่มนะคะเพราะว่า เลขน้อยตัวนะคะเลขแปดเบิ้ลนะคะพี่น้อง แปดนะคะแปดสองแปดสาม แปดห้าค่ะ สองนะคะสองสาม สองศูนย์ สามด้านล่างสามแปด สามสอง สามห้า แปดนะคะแปดแปด แปดสาม แปดสองนะคะ ชอบตัวไหนอย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องให้ไปกลับทุกคู่ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่ชอบวิ่งลูดตัวเลขสามตัวนี้แปด สอง สาม สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขเบิ้ลประจำวันนะคะก็คือเลข ศูนย์และเลขห้านะคะ อ๋อเลขเด่นประจำวันคือเลขศูนย์และเลขห้า เลขเบิ้ลประจำวันก็คือเบิ้ลห้าห้านะคะพี่น้อง แล้วแต่ชอบนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์ กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ